สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับเพจร้านนัสลานลมของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ ช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ นี่นะครับ รายการรับซื้อหลักๆที่ทางร้านประกาศรับซื้อนะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ช่องทางติดต่อทางร้าน ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ ก็วันนี้มาเริ่มกันเลยนะครับ พยายามไปแบบเร็วๆนะครับ มีพัสดุมาหนึ่งชิ้นนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเหรียญข้างในเป็นอะไรนะครับ นี่นะครับ ส่งมา อี เอ็ม เอส นะครับ นนทบุรีนะครับ บางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ ก็มีส่งกันมาทุกวันนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าวันนี้ผมผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าเหรียญในกล่องนี้เป็นอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกันดูเลยนะครับ ว่าเป็นเหรียญตรงตามที่ประกาศรับซื้อหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ส่งมาที่นายวีรพลม่วงใหม่นะครับ ร้านนัสลานลมของสะสมนะครับ สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ บันทึกคลิปไว้ด้วยนะครับ ไว้ไว้เป็นหลักฐานนะครับ เผื่อว่าได้ชี้แจงได้นะครับ ว่าเหรียญในกล่องนี้เป็นยังไงตรงตามที่ประกาศรับซื้อไหมนะครับ นะครับ ผมจำไม่ได้นะครับว่า เพราะว่าชื่อกับกับกับชื่อในไลน์บางทีมันมันไม่ตรงไม่ไม่มันเป็นคนละชื่อกันนะครับ ชื่อจริงกับชื่อในไลน์นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาแกะกันดูเลยนะครับ ว่าโอ้ยว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ อืม เดี๋ยวนะครับ ก็มีเขียนข้อความมาด้วยนะครับว่า ประมาณว่า ส่งเหรียญ 10 บาทครับพศนะครับ สองห้าสี่แปด นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญมีตำหนินะครับ ประเภทไส้เลื่อนไส้แตก ปั๊มเคลื่อนมาขายนะครับ ผมไม่สามารถถ่ายรูปและส่งไลน์มาให้คุณประเมินราคาก่อนได้ เพราะผมทำไม่เป็นสักอย่างนะครับ ไม่ว่าจะถ่ายรูปส่งไลน์เนื่องจากอายุ แปดสิบห้า แล้วจึงทำไม่เป็นสักอย่างนะครับ โทรศัพท์ของผม อันนี้ขอปิดไว้นะครับ เพียงรับส่งเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ก็ นี่นะครับ จึงไม่ได้ส่งมาจะขายคุณพิจารณาตามความเหมาะสม ไม่มีการสอบถามราคา ว่าขายเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ เหรียญ คุณพอใจเท่าไหร่ก็โอนเงิน อ๋อ กรณีอย่างนี้นะครับ คือผมขอยกเป็นกรณีตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับ ก็เนื่องจากว่าเนี่ยครับไม่ได้ส่งไลน์มา ไม่ได้ส่งไลน์มามามาแบบ ให้ดูสภาพเหรียญก่อนนะครับ ว่าเป็นเหรียญที่ตรงตามประกาศรับซื้อไหมนะครับ กรณีอย่างนี้ก็เคยมีก่อนหน้านี้นะครับ ที่ว่าส่งเหรียญมานะครับ เป็น รู้สึกว่าเป็นแม่ชีหรืออะไรสักอย่างนะครับ ส่งเหรียญมาให้ผมนะครับ แต่ว่าเหรียญที่ส่งมาไม่ตรงตามที่ประกาศรับซื้อเลยนะครับ ผมก็เลยต้อง โอนเงินกลับไปให้นะครับ เพราะว่าถ้าส่งเหรียญกลับไปมันก็มีค่าใช้จ่ายอีกนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมคงต้อง ยังไงเดีย เหมือนเหรียญลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพิจารณากันเลยนะครับนี่นะครับ ก็ซีลมาอย่างดีนะครับ แต่ว่ามาแบบนี้ครับ มันไม่ตรงตามที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ ก็เคสนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างนะครับ ก็รบกวนให้ส่งรูปเหรียญมาก่อนนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเหมือนบางช่องอื่นนะผมขอพูดเลยแล้วกันเหมือนอาจจะมีช่องอื่นที่ทำประกาศรับซื้อพวกเหรียญเคลื่อนแบบเนี้ยเคลื่อนเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยครับ แต่เขาทำรับซื้อเขาทำประกาศว่าเหรียญมีราคาแต่เขาก็ไม่ซื้อนะครับนี่นะครับ แต่ส่วนร้านผมอ่ะผมไม่ได้ทำรับซื้อเหรียญตัวนี้นะครับ ของผมที่รับซื้อจะเป็นเหรียญ พวกไส้เลื่อนไส้แตกที่ว่าผมเคยทำคลิปไปนะครับ นี่นะครับ แล้วเหมือนแบบเนี้ย นี่นะครับ มันมันมันผมไปขายไม่ได้เลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็จะเกิดการเสียเวลามานี่นะครับ อาจจะมีบางช่องช่องอื่นที่ว่าทำว่าถ้าเคลื่อนแบบนี้มีราคาสูง ผมก็ไม่ทราบว่าเขาจะทำให้สับสนทำไมนะครับ ว่าไปให้ความหวัง กับ เอฟ ซี ท่านที่ดูนะครับ เนี่ยเหมือนอย่างเนี้ย ในกลุ่มซื้อขายก็ก็ขายยากนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เคลื่อนหน่อยๆตัวเนี้ยก็ ก็อาจจะขายได้นะครับ แต่ว่า มันมันมันผมไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ ตัวเนี้ยครับก็ มันมันก็ <laughs> แบบนี้มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้ามาแบบนี้ผมผมก็ขายไม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่ารีวิวให้ดูนะครับว่า แบบนี้มัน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 แบบ แต่แต่ว่าเขาเก็บดีนะครับ คุณลุงเขาเก็บเหรียญ ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่ามันมัน เป็นปีสี่แปดนะครับ มันไม่ใช่เป็นปีตัวติดผลิตน้อยที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเหมือนแบบเนี้ยอาจจะเคลื่อนนี่นะครับ บางช่องอาจจะบอกว่าราคาสูง อันนั้นคือสร้างความสับสนนะครับ ถ้าราคาสูงจริงช่องของคุณต้องรับซื้อนะครับ แบบเนี้ย นะครับ ต้องรับซื้อให้กับ เอฟ ซี ที่ว่าเขาหามาแล้วนะครับ เนี่ยครับ ปั๊มเคลื่อนปั๊มอะไรแบบเนี้ย นี่นะครับ ซึ่งมันไม่ตรงกับที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ ช่องผมผมพยายามเน้น เน้นเน้นตลอดนะครับ ว่าเหรียญที่รับซื้อเป็นยังไง แล้วทางช่องผมก็การันตี รับซื้อจริงๆนะครับ เนี่ยครับที่ผมเคยบอกไว้ว่า หากินบนความหวังของคนอื่นนะครับ เนี่ยส่งมาแบบเนี้ยครับ หากินบนความหวังของคนอื่นคืออะไรก็คือมาทำคลิปบอกว่าเหรียญมีราคาเหรียญเคลื่อนแบบเนี้ยมีราคาสูงในกลุ่มซื้อขายเขานิยมกัน แต่จริงๆแล้วนะครับมันมันมัน ถ้าถ้าถ้าเพื่อนๆที่ชมอยู่อยู่ในกลุ่มซื้อขายก็น่าจะรู้นะครับ ว่าแบบเนี้ย มันขายได้ไหมมันขายง่ายไหมออกเร็วไหมนะครับ ที่ผมพูดมันถูกหรือเปล่านะครับ นี่นะครับก็ ไปต่อไม่ถูกเลยนะครับคลิปนี้ <laughs> ก็ก็อันนี้ก็คือเหรียญนะครับที่ผมรับซื้อนะครับ อย่างน้อยอะถ้าเหมือนกับว่าผมขอแนะนำนะครับถ้า ถ้าว่าติดต่อผมไม่ได้จริงๆทำลายไม่เป็นหรือว่ายังไงอะ รบกวนดูคลิปให้เยอะๆนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจว่าเหรียญที่รับซื้อ เน้นๆชัวร์ๆเลยว่าแบบไหนรับซื้อนะครับแบบนั้นน่ะส่งมาแล้วคือผมโอนไปเป็นเงินที่มูลค่าสูงขึ้นให้ได้แน่นอนนะครับแต่ถ้ามาแบบเนี้ย เนี่ยนะครับ แบบนี้ผมก็ต้องโอน โอนค่าเหรียญกลับไปให้แถมค่าจัดส่งเพิ่มขึ้นอีกนะครับซึ่ง มันก็ มันเหมือนยังไงเหมือนอาจจะเสียเวลาแล้วก็เสีย การ ค่าส่งโดยโดยใช่เหตุนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับอันนี้เดี๋ยวผมก็ ต้องสอบถามโทรไปสอบถามนะครับว่าจะให้ ส่งเหรียญกลับไปหรือว่ายังไงนะครับเดี๋ยวก็ผมก็ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม <laughs> ผมส่งกลับไปให้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับที่ว่าเคลื่อนชัดสุดนะครับแต่ก็ ผมก็ยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าผมยังหาได้อยู่ในพื้นที่เป็นจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ถ้ารายการไหนที่ผมรับซื้อคือผมประกาศรับซื้อแล้วผมก็การันตีรับซื้อจริงๆนะครับไม่ให้ความหวังกับสมาชิกที่ดูหรือว่า เอฟ ซี แน่นอนนะครับนี่นะครับอันนี้ก็ ยังไงดีนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่จะส่งเหรียญมาขายนะครับ ถ่ายรูปเหรียญนะครับเอาอันดับแรกเลยตรวจสอบเหรียญก่อนนะครับว่ามีตามรายการที่ผมประกาศรับซื้อ หรือเปล่านะครับ ก็ถ้าไม่แน่ใจก็ให้แอดไลน์ ไอ ดี นะครับสอบถามมาก่อนแล้วก็ส่งรูปเหรียญมาประเมินราคากันก่อนนะครับ นี่นะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับแล้วก็ส่งรูปเหรียญมาแล้วนะครับถ้าตกลงยินยอมซื้อขายกันนะครับผมก็จะให้จัดส่งเหรียญมา ส่งเหรียญมาถึงผมตรวจสอบเหรียญเรียบร้อยตรงตามที่ตกลงกันนะครับผมก็จะทำการโอนเงินค่าเหรียญให้นะครับง่ายๆนะครับหลักการซื้อขายแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็ อันนี้ก็ผมบันทึกคลิปนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมนะครับ สองห้าหกห้านะครับแต่ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะได้ปล่อย อัปโหลดช่อง YouTube วันที่เท่าไหร่นะครับก็ ยังไงก็ฝาก เป็น เคสตัวอย่างไว้ด้วยนะครับกับสำหรับท่านที่จะส่งเหรียญมาขายนะครับว่าให้ชัวร์ก่อนนะครับกับเหรียญที่ส่งมาขายว่าทางร้านรับซื้อจริงๆนะครับก็ไม่เป็นไรครับอันนี้เดี๋ยวผมคงต้องโทรไปคุยกับคุณลุงท่านนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับคิดว่าเป็นเหรียญที่ทางช่องประกาศรับซื้อแต่เปิดมาเป็นแบบนี้ก็ ไม่เป็นไรครับก็ได้เป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นความรู้ได้แชร์ให้กับเพื่อนๆได้รู้นะครับว่า ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้นะครับถ้าเราเข้าใจไม่ตรงกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ